สวัสดีครับ อยู่กับผมวินนะฮะ ช่อง WINRIDER Channel นะครับผมเป็นไงบ้างไม่ได้เจอกันนานแบบเกือบเดือนแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ลงคอนเทนต์เกมก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจะลงหรอช่วงนี้วันนี้พี่จะมา พูดถึงเกี่ยวกับ สิ่งที่น้องต้องเตรียมตัวไว้ก่อนที่น้องจะเปิดเทอม ของน้องๆปี1ออนไลน์นะครับผมรวมถึงพี่ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดที่เรียกได้ว่า มัน new high ตลอดแล้วก็รุนแรงตลอดเลยครับ ก็อย่าว่าจะออกจะอย่าได้ว่าออกไปไหนเลย แต่ Delivery ก็ยังลำบากเลยนะฮะ ก็เลยแบบว่ามีวิธีการที่อยากจะมาแนะนำน้องๆสักนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะสิ่งที่ต้องรู้สิ่งที่ต้องรับมือก่อนที่น้องจะเปิดเทอมในฉบับ อาจจะเป็นเด็กจุฬาหรือไม่จำเป็นก็เด็กจุฬาก็ฟังได้นะครับผมนะเดี๋ยวมีวิธีการไงเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำให้ดูเลยไปชมกันเลยครับ คืออย่างแรกก็คือน้องต้องแบบเช็คเรื่องเวลาวิชาเรียนของน้อง เวลาเรียนเวลาสอบ หรือ การบ้านหรือการ งานอะไรต่างๆด้วยนะครับผมก็แบบว่าเช็คเวลาว่าน้องเรียนลงวิชาอะไรบ้างลงกี่ตัวจำนวนหน่วยกิตเท่าไหร่ แล้วก็จำนวนหน่วยกิตเนี่ยมันเกินที่เขากำหนดทางมหาลัยกำหนดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องดูว่าเอ๊ะวันนี้วิชานี้เราเรียนเวลาไหนกี่โมง เรียนกี่ชั่วโมง นะแล้วก็อย่าลืมไปเข้า First Miss ของอาจารย์ด้วยครับเพราะว่าอาจารย์เขาจะบอกพูดถึงกับคอร์ส syllabus ว่า เราเรียนอะไรบ้างจะเก็บคะแนนยังไงอะไรยังไงรูปแบบการเรียนเป็นยังไงนะครับผม เนาะแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ไปปรึกษาครู อาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่า เวลาเรียนอาจจะซ้ำซ้อนเวลาสอบซ้ำซ้อนก็ปรึกษาอาจารย์ได้เลยครับผมอาจารย์ประจำวิชาหรือจะมี อาจารย์ที่ดูแลเขาดูแลเรื่องหลักสูตร อันนี้ก็คือไปถามได้เลยนะครับผม แล้วก็ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ดูตารางเรียนด้วย <laughs> ไม่งั้นเราจะปรากฏการเพื่อนโทรตามแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ประการที่2คืออันนี้ต้องเช็คหนังสือเรียน หนังสือเรียนเนี่ยแล้วแต่ว่าวิชานั้นเรียนหรือไม่เรียนนะครับผม ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าถ้า พี่จะเรียนวิชาเนี้ยพี่ก็เลยมีหนังสือมาแล้วนะครับผม สมมติว่าพี่เรียนข่าวสารพี่ก็ใช้หนังสือเล่มเนี้ย นะหนามาก <laughs> นะครับ ก็หรือบางทีอ่ะแบบบางวิชาแบบมันไม่มีหนังสือบังคับ หรืออาจจะไม่ได้ใช้เช่นพี่เรียน Python ก็พี่ก็ใช้ตัวนี้เลย ก็แบบว่าพอไปได้อยู่นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์การเรียนอะไรก็มีไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าอยากให้น้องมาดูบรรยากาศ นี่คือโต๊ะนะฮะ <laughs> เนี่ยอันนี้คือโน้ตบุ๊กแล้วก็มี sketchpad มี iPad มีหนังสือเนี่ย อันนี้คือบรรยากาศการเรียนนะครับ ที่พี่คิดว่าน่าจะนั่งตรงนี้ ปกติก็พี่นั่งตรงนี้ เพราะว่าปกติพี่จะไปนั่งตรงนู้น แต่ว่านั่งตรงนี้แล้วกันที่ทำเลดีมาก แล้วก็มีหมอนด้วย <laughs> นะครับผม บอกว่าจะไปบรรยากาศเรียนดี แล้วก็ถ้ามีหนังสือเนี่ย ถ้าน้องมีหนังสือกับตัวแล้วอาจารย์ใช้เล่มนั้น น้องก็เอามาใช้ได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าใครไม่มีน้องอาจจะปริ้นก็ได้ หรือถ้าใคร ใช้ iPad ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับผม ปกติพี่ต้องถือไมค์นะฮะเพราะว่าเสียงแบบ อาจจะต้องพูดตะเบงเสียงนิดนึงนะ เพราะนั้นพี่ก็ อาจจะต้องใช้เสียงแบบอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยชอบเวลาถือไมค์เนี่ยมันมี Hangout ตัวเนี้ย สมมุติว่าพี่ใช้ตัวเนี้ยมันจะเห็นไหม เนี่ยมันเป็น Hangout เราก็เขียนได้หมดทุกอันเลยนะครับผมเขียนได้ตลอดเลยนะครับสำหรับ เรื่อง iPad ก็ว่าไปนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องมีเรียนพวกวิชาเลขก็พกเครื่องคิดเลขไปเผื่อแล้วกันนะครับ แต่บางวิชา
เอ้ยแต่ผมมีแล้วนะ
อาจจะใช้ได้เวลาในเวลาสอบอาจจะห้ามใช้ก็ได้ แต่ ส่วนใหญ่ใช้กันนะฮะ <laughs> นะ แล้วก็อย่างต่อไปที่ควรรู้นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ทำบรรยากาศให้มันดูสบายๆสักนิดนึงถึงแม้ตัววิชาจะเครียดนะฮะ พี่ก็พูดได้แค่บอกว่าอย่างน้อยไป entertain อาจารย์ entertain เพื่อนก็ได้นะครับผมพี่เคย entertain เพื่อนนะครับ เปิดเป็นดีเจครั้งแรกอ่ะ มันจะมีรูปอยู่ <laughs> อย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าค่อยๆศึกษาไป
ได้เวลาเรียนแล้วลูกได้เวลาเรียนแล้ว
ครับผมเอาละครับหมดเวลาครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เลิกไลฟ์แล้วเนาะเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วไปพักต่อนะลูกเนาะ
โอเคครับ
ขอเรียนแป๊บนึงนะลูกนะ
นะครับ ขอเชิญอาจารย์ ปรบมือนะครับ
ส่งต่อนะส่งต่อนะ
ครับ ครับส่งต่อให้เลยครับ เชิญครับ
โอเคโอเคโอเค
ได้ ลาท่านผู้ชมกันครับ
พอจำกันได้ไหมลูก
ไปเปิดเพลงปุ๊บอาจารย์บอกอ๋อนิสิตปิดเพลงได้แล้วอาจารย์จะสอนแล้วอันนี้นิดนึงนะฮะ ก็ทำบรรยากาศแบบสบายๆนะครับผมก็แบบไม่ต้องเครียดมากถึงแม้ธงชัยจะเครียดก็เถอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับ สิ่งที่เขาเรียกว่า Blackboard Learning นะครับผมซึ่งอันนี้เฉพาะเด็กจุฬาเท่านั้นผมแต่มหาลัยอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ นะแต่ว่าก่อนที่จะพูดถึง Blackboard พี่จะพูดถึงแพลตฟอร์มที่อาจารย์ใช้นะครับ มีอะไรบ้างอ่ะ Google Classroom มี Zoom Google Meet Microsoft Teams Cisco WebEx แล้วก็ ถ้าเป็น อาจจะเป็นตัวอื่น หรืออาจจะเป็นช่องทาง YouTube ก็ได้ อันนี้เป็นไปได้นะครับผม แล้วก็ part นี้จะเป็น part ของ ทางเด็กจุฬานะครับที่ใช้กัน CU Blackboard Learning นะครับผม ก็เดี๋ยวพี่ไปรีวิวในนี้เลยแล้วกันนะครับผม เนาะ คือจะบอกว่า Blackboard เนี่ย เดี๋ยวแนะนำก่อน Blackboard มาเป็นตัวโปรแกรมที่เอาไว้สำหรับในการ ใช้ในการอะไรครับ ใช้ในการ แบบ ส่งแบบ เขาเรียกว่านะ เป็นตัวโปรแกรมที่เอาไว้เรียนเอาไว้โปรแกรมไว้เรียน เอาไว้ส่งข่าวสาร ส่ง exercise ส่งข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับผม เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำความไปดูข้างล่างกันเลย นะครับผม โอเค อย่างแรกนะครับ นี่คือจุฬานะครับผม วิธีการลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่เอาแป๊บหนึ่ง ก็ใช้ตัวนี้ครับผม เป็น username กับ password นะครับผม เนาะ ใช้ Google ใช้ password นะฮะผม ในการทำนะฮะ แล้วก็ใส่ รหัสนิสิตลงไปนะครับ ใส่รหัสนิสิตลงไป นะครับ แล้วก็ใส่รหัส CUNEXT ของน้องลงไปนะครับผม ทีนี้เรามาดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง ข้างในเนี่ยมันจะมีชื่อเราอยู่ตรงนี้นะครับ ปิดเลขประจำตัวทันไหมเนี่ย เออ เนี่ยมันจะมี full name email student แล้วก็ชื่อเล่นอะไรน้องก็แล้วแต่น้องจะใส่ลูกก็ใส่เลยนะครับ activity stream ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนอาจารย์ลงคอนเทนต์อะไรบ้างแบบคอนเทนต์เรียนคอนเทนต์quiz แบบฝึกหัดส่งแบบฝึกหัดอะไรเงี้ย ส่วนคอร์สนั่นนี่คือคอร์สที่น้องลงทะเบียนทั้งหมด น้องลงอะไรไปเขาก็ลงแบบนั้นอ่ะ มันจะมีแบบแยกหลายอันนะ มันจะมีเช่น อันนี้ถ้าเป็นเด็กคณะวิทย์จะมีไอ้ตัวนี้ครับผม Guideline Biosafety Tech Laboratory แล้วก็ Safety Physical นะครับผม อย่างเช่น ตัวนี้ถ้าเป็นสัวถ้าเข้าตัวเนี้ยคือแบบว่าจะมีหมดเลย นะผม เนี่ยมันจะมีรูปแบบอย่างเงี้ย ก็มี view attendance attendance นี่ไม่ค่อยใช้นะ announcement จะใช้ซะเยอะบ่อยนะครับ Invigilator คือคนดูแล อาจารย์ที่ดูแลวิชานี้นะครับผมอ๋อแล้วก็ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเนี้ย อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบตัวนี้มันจะมี content information อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ ไอที่พี่แปะน้องสามารถกดดาวได้ ถ้าแบบว่า ถ้าเราเลื่อนเลื่อนปีสูงๆอ่ะ เวลาสังเกตมันจะมีเทอมของเก่าจะอยู่ก็น้องใส่ก็ดาวได้เลยนะครับผม เนาะโอเค โปรแกรม Blackboard ก็มีประมาณนี้แหละครับ แบบ ก็ลองไปฝึกใช้ดูนะครับ แต่ว่าโหลดไว้ทุกคน แต่ว่าพี่แนะนำไว้โหลดในบุ๊กโน้ตบุ๊กนะครับผม โหลดใน iPhone ได้โหลดใน iPad ได้ แต่ว่า เอาแค่โหลดไว้ว่ามันมีอะไรเผื่อเราขี้เกียจเปิดคอม นะฮะ แล้วเวลาส่งงานก็ส่งในคอมจะปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วมีmessage มีเกรด เกรดในที่เนี้ยอาจารย์บางทีก็แปะให้นะ แต่ ไม่รู้ว่าเวลาอาจารย์เอาไปกรอกคะแนนจริงๆ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับผม แล้วก็ระบบ เนี้ยสามารถใช้ในการสอบแล้วกดสอบได้เลยสอบแบบ real time ได้เลยอะไรเงี้ย นะครับผมก็ลองไปฝึกใช้ดูนะครับ แต่ว่าพี่ต้องไปปิดเลขประจำตัวพี่ก่อน <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยโอเค ก็ประมาณเนี้ยครับผม เนาะ โอเค ก็เตรียมตัวกันประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าจะเตรียมสภาพ อะไรยังไง ให้มันดูดีนะครับผม ก็แบบ อีกทีนึงแล้วกันนะครับผม แต่พี่คิดว่า ถ้าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเนี่ย ก็คงต้องเรียนออนไลน์ไปอย่างน้อยอะ พี่เขาพูดก็เจ็บไป เอ้ยไม่พูดดีกว่า นะรู้อย่างเดียวว่าเขาพราก ชีวิตวัยรุ่นชีวิตนักเรียนชีวิตนักศึกษา ไปแถบไปค่อนชีวิตแล้วล่ะ <laughs> นะครับผมแต่ว่าผมก็ อยากไปมหาลัยอยากไปเจอเพื่อนไม่ใช่อะไรหรอก มีรุ่นน้องแฟนคลับอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย เต็มเลยนะครับผมอ่ะล่ะก็นี่คือทั้งหมดของ คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป1สัปดาห์ในการเรียนออนไลน์ของผมนะครับผม คือตั้งแต่แบบเช้าเย็นๆเนี่ยพี่เรียนอะไรบ้างแต่ว่าตารางสอนเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูก่อน นิดนึงก็ได้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ยตารางนี่คือตารางเรียนของพี่นะ ซึ่งไอ้รายวิชาทั่วไปเนี่ยยังไม่แน่ใจนะว่าจะลงติดไหมแต่ว่าถ้าลงติดก็ได้เรียนถ้าลงไม่ติดก็ว่างบ่ายวันพุธกับบ่ายวันศุกร์เนาะ แล้วก็ บางวิชาเนี่ยอาจจะเรียนแค่คลิปใน YouTube หรือบางทีเขาอาจจะ เอาแปะคลิปเอาไว้ใน อีกตัวหนึ่งที่พี่ยังไม่ได้อธิบายคือ Echo 360 อันนี้เฉพาะของจุฬาเอาไว้เหมือนอาจารย์อัดคลิปเอาไว้ตรงนั้นน่ะน้องๆก็ไปดูได้นะครับผม อันนี้ก็ ไปดูได้ครับผมเนาะโอเคก็วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำ คลิปกันนะครับผม นะแล้วก็จะลืมสิ่งสุดท้ายที่พี่อยากบอกคือ มีแค่คำเดียวว่าตั้งใจเรียน <laughs> จริงๆเต็มที่ที่สุดนะมีอะไรปรึกษาเพื่อนได้ปรึกษาอาจารย์ได้แล้วก็อย่าลืม Tech Planner เอาไว้ วางแผนชีวิตตัวเองด้วยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย